โอ้โยโย่สวัสดีครับมาพบกับแมวมึน GAMER นะครับกับ Dynasty Hero วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย วันที่ สิบแปด แล้วนะเนี่ยครับ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยครับ จริงๆวันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเลย ก็จะมีแค่จุดไฟเผาทุ่งหญ้านะที่เราต้องทำภารกิจอย่างเงี้ย เพราะว่าแจกของเยอะมากเนี่ย แจกไอ้ของไอ้พวกเนี้ยจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีเลยนะ แล้วก็ได้ใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับไอ้พวกศาสตราทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยเราก็เก็บเนี่ยพยายามเอาชนะเล่าปี่อีกอย่างเงี้ย ได้ไอ้ศาสตราอันเนี้ยมาเพราะว่า ตอนเนี้ยเราดองอยู่อย่างเยอะเลยนะ ดองอะไรอะไรไว้หลายอย่างเลยเห็นไหม อย่างแรกนะ ดองหีบเสบียงทหารนะครับ แล้วก็เนี่ยดองหีบสมบัติประหลาดหลีจี้โจอี้เนี่ยไอชุนชิวจานก๋ออะไรอย่างเงี้ยดองไว้เพียบเลย แล้วก็เนี่ยพวกหีบไอเศษขุนพล ส้มขุนพลอะไรเงี้ยทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยดองเอาไว้ใกล้แล้วครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่เราซื้อมานะครับ แล้วเราดองเอาไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี่ยธนูปักใจ อะไรอย่างเงี้ยกระดานดาวปากกว้างพิชิตมารไอ้พวกเนี่ยดองหมดทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ จริงๆก็อย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ใช้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับเพื่อนๆ เพราะนั้นบางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันดูยังไม่ไปไหนเลยนะครับ เพราะว่ายังดองเอาไว้อยู่เลยครับ ดองเอาไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจดองนะ คือมันยังรอให้ภารกิจมาอย่างเงี้ย อีเวนต์เนี่ยยังไม่มาสักทีนะครับ ในการใช้นะครับ แล้วก็มาวันนี้นี่ วันนี้นี่น่าจะต้องได้หาอะไรที่ทำเพิ่มและ อย่างแรกนะครับ นี่เราก็ใกล้และ วี ซี ของเราเกือบแล้วนะครับ ถ้าเลเวล ยี่สิบห้า เนี่ย วี ซี เวล ยี่สิบห้า ก็จะนี่ครับ หลังจากไล่ skill จะฟื้นฟูโทสะเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ ไอ้ตรงนี้คือดีมากนะครับ ซึ่งเราเกือบได้แล้วนะ เกือบได้แล้วอีกนิดเดียวอีก เอ่อ หนึ่ง หนึ่งอันเอง คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ ใช้ตำลึงขนาดไหน แต่ว่าเพื่อนๆเห็นไหม งานฉลองเทศกาลมันมาใหม่อีกแล้วอ่ะ เนี่ยครับ ล็อกอินทุกวันก็วันที่หนึ่งแล้ว มาเพิ่งมาเลยอ่ะ อุ๊ย มีวัสดุสีเข้มเหรอ เพื่อนๆ ถ้าวัสดุสีเข้มไอ้ตรงนี้คือกิจกรรม limited กำลังจะมานะเพื่อนๆ กิจกรรม limited กำลังจะมานะเพื่อนๆ เตรียมกดเลย เดี๋ยวมาอีกแน่เลยนะครับ เนี่ย อีกสองวันนี้เอง โอ้โห เนี่ย มีให้มาอีกเยอะเลย เส้นทางหัวหยงก็อย่าลืมมากดกันนะครับ เนี่ยผมกดมาแล้วถูกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมากดอีกนะครับ เนี่ยมาใหม่อีกแล้วเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ dungeon story dungeon มือเอกพเนจรเนี่ย มีโอกาสได้รับไอเทมกิจกรรมเหมือนเดิม ที่เป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ย ไอช่วงนี้ต้องกอบโกยนะครับ แล้วก็มันมาอีกแล้วครับ นี่ ใช้ตำลึงอีกแล้วครับ เพื่อนๆ เนี่ย กดใช้ไป เนี่ย ได้ใช้แน่นอนนะ ไอของพวกนี้เนี่ยผมก็ใช้โป๊ะไปเนี่ยเห็นไหมหมดแล้วเนี่ย สามเก้าเก้าเก้า แล้วเนี่ย โอ้โห กะว่าจะเอาไอ้นี่สักหน่อย อือหือ สามอันใช้พันห้าเหรอ โอ้โห อ่ะแลกทรัพยากรตรงนี้หนึ่งสองยังไม่ได้อีกเนี่ย ยังขาดอะไรอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองเพื่อนๆอืม ยังขายนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวอุยซีเราก็จะได้อีกแล้ว แต่ว่าเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เนี่ยมีซื้อหลีไอตัวชุนชิวจ้านกัวอะไรมาอีกเพียบเลย เออโอ้โหอุ้ยมีสมุดแดงมาด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหเงินทองผมไม่พอจริงๆแต่ว่าของหลีจี้โจอี้นี่ของดีเลยนะ เนี่ยครับเพื่อนๆมีอะไรให้อีกเยอะเลยแต่ว่าเฮ้ยตำลึงไม่พอ ช่วงนี้ก็ค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปนะมีกดเยอะเลยอ่ะมาต่อจากนั้นนี่ เรากะว่ากลศึกนะครับกลศึกแดงนะครับเราจะทำตรงนี้นะครับแผนรวมใจต่อเลยครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำนะแต่เห็นไหมขนาดยังไม่ได้ทำก็ก็ยัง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 ไม่ไม่ขี้เหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะทำเพิ่มนะครับแผนรวมใจนะครับแต่ว่าต้องใช้นะครับตัวสุมาอี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขุนพลวุยก๊กนะก็มาเดี๋ยวมาทำกันเลยไอ้ตรงนี้ก็ขอดูซิอัญเชิญผมอัญเชิญได้อีกตรงนี้ต้องใช้วุยนะเพราะนั้นผมจะกดวุยมานะครับ ใช้ตัววุยเยอะเลยอ่ากดไปครับเผื่อจะได้บุยนะโป๊ะมาไม่ได้อ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับ กดไป อ่ากดทำภารกิจหน่อย ไอ้อะไรฟรีๆก็กดไป อืม อ่าอย่างนี้แล้วก็เพื่อนๆ ผมต้องใช้ตัวสุมาอี้หนึ่งตัวใช่ไหมนี่ครับผมดองเอาไว้อยู่นะไอ้ตรงนี้อามาขอดูเซหน่อยสุมาอี้มีอยู่สี่สิบแล้วอ่ากดไปครับ เอ่ออีกเท่าไหร่แปดสิบ อ่าแปดสิบ นี่มา แล้วก็ โบะสังเคราะห์ไปเลยครับได้สุมาอี้หนึ่งตัวนะเราจะทำแผนรวมใจนะครับเพราะว่าได้ใช้อยู่แล้วครับอันนี้ครับนี่ครับแผนรวมใจครับเปิดเลยครับผม เปิดเลยนะโบะ อ่าแล้วก็ใช้ตัวขุนพลบุยก๊ก มาเนี่ยครับอันนี้ก็ผมก็กดไปเลยแบบไม่ได้ดองนะเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้นะครับนี่กดไปเลยสิบตัวโบะ ขาดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาขาดอีกสิบตัวนะครับเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ มาเราก็ดองตรงนี้ไว้เยอะเหมือนกัน นี่เห็นคุณพลส้มนะครับบุยมาสองสามสี่ห้าหก อ่า เนี่ยครับกดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไป หนึ่งสองแล้วโอ้จะพอไหมวะ ก็ไม่เป็นไรครับมาได้ใช้ครับได้ใช้ หนึ่งสามสี่ สาม อึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวผมไปกดตรงนี้ด้วยเพิ่มแล้วกัน เออเนี่ยร้านเนี่ย มา เนี่ยครับเพื่อนๆใช้เวลาหน่อยนะใช้เวลาหน่อยนะ ค่อยๆดูไป โอ้โหเตียวครับมาเพียบ อ่า โจหยินเสี่ยวเกี้ยวอ่ะเนี่ยครับเพราะว่าตรงแต้มนี้มีเยอะนะกดไปเลยครับกดไปเลย ปึ๊บจูกันเหลียงเอามาเราตัวตัวแดงเราก็เอาด้วยนะครับมา อุ๊บ อืม เตียวครับมาอย่างเยอะเลย อ่ามาต่อเลยครับ จะได้ล่นระยะเวลานะ อ่าสุมาอี้ซุนเซ็ก ไป อ่า อืม อุยซีเอาสักหน่อย เนี่ยครับ มีนี่เยอะก็ใช้เยอะๆนะครับ อ่าโจจูมา อุ๊ย อ่าเตียนอุยมาเป็นตัวเลย เอามา เนี่ยครับ ประมาณนี้ อ่าหมดแล้วก็จะได้ของอันนี้มาเพิ่มอีก ปึ๊บ มาสี่ตัว มาขอกดซิว่าได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้าตัวครับ ขาดอีกห้าตัว อ่ะ เดี๋ยวมากดเพิ่มนะ ขาดอีกห้าตัว เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็กดประมาณเนี่ย ก็จะได้พลังรบด้วยนะ อ้าว ขับไป หนึ่ง สาม สี่ นี่ โบะ มา หนึ่งตัวแล้ว หาตัวที่มันเยอะๆนะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ สองตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไป สามตัวแล้ว สาม สี่ ห้า หก สี่ตัว มา ต่อ สี่ ห้า หก เออ เนี่ยครับ ครบห้าตัวแล้ว มา สังเคราะห์ครับ โบ๊ะ ห้าตัว มา นี่ครับ กลศึก กลศึกแผลรวมใจครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว มากดเลยครับ นี่ ครบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาครับ แต่ตัวเนี้ย ไอ้กลศึกเนี่ย มันใส่ได้เฉพาะตัวนะ ที่แรก ถ้าใส่ได้เล่าปี่ได้จะดีมาก แต่ว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ มันต้องใส่ให้ตัวสนับสนุนนะครับ ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราจะใส่ให้อุยซีครับผม แผนรวมใจครับ แล้วก็ นี่ มา นี่ครับ พลังรบแล้วก็เพิ่มขึ้นเลยครับ เห็นไหม พวกกลศึกแดง กลศึกแรงเนี่ย ทำให้พลังรบเราเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆ อุยซีเนี่ย ก็ถ้าให้ถึกๆอีกนะ ก็อุยซีก็จะเป็นเหมือนเสี่ยวเกี้ยวเลยนะครับ เพื่อนๆ เป็นเหมือนเสี่ยวเกี้ยวเลยนะ ก็มีวิธีการเล่นหลายแบบมากเพื่อนๆ นี่ เอาอุยซีมา จริงๆใส่ถุงต่างโต๊ะ ใส่ถุงส่วนท้ออย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนเสี่ยวเกี้ยวเลยครับเพื่อนๆ เหมือนเสี่ยวเกี้ยวเลยนะ อ่า แต่ทีนี้เดี๋ยวเราเล่น อ่า แบบนี้ไปก่อน อ๋อ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อืม มา เดี๋ยวเราลองดูแบบอย่างนี้ อ่า มา ใส่ไออุยซี เอาอุยซีเป็นตัวแท้งไปเลยเนี่ย อย่างนี้นะ แล้วก็ มา ดูต่อดูต่อ นี่ครับเล่าปียังยังมีไออีกเยอะเลยนะ ยังมีอะไรให้ใช้อีกเยอะเลย จริงๆเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆกดตรงนี้มาก็ได้นะ เนี่ยครับ ร้านค้าถุงแพรเห็นไหม ผมก็สะสมไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไอช่วงนี้เนี่ยมากดถุงแดงเพื่อให้ได้ของดีๆก็ได้ ถุงร่วมสาบานถุงท้อเนี่ยได้ใช้สองร้อยนะ แต่ว่ามาผมจะใช้กดซื้อเหล้าปีมาอันนึง เพราะว่า มา เออกดดีไหมนะ กดเลยแล้วกัน นี่กดมาหนึ่งอันนะครับ ใส่ให้เหล้าปีนะครับ แล้วก็อีกอัน อืม มา เดี๋ยวค่อยใส่ก็เก็บสะสมเอาไว้ อ่า อย่างนี้นะครับ เหล้าปีเราก็จะใส่ตรงนี้ได้อีก นี่ครับ ใส่เหล้าปีโบ๊ะขึ้นมา นี่ประมาณนี้แล้วดูเราจะเล่น เอ่อ แบบนี้นะครับ นี่เอาอุยซีไว้นะครับ อุยซีแล้วก็นี่ครับ อุยซีเหล้าปี นี่ เอาอย่างนี้ไว้ เดี๋ยวลองดูว่าจะ work ขนาดไหนนะ อืม บางทีอาจจะไว้อย่างนี้ด้วยก็ได้นะเพื่อนๆ อืม มาลองดู ไอ้กลศึกนี้นะครับ นี่กลศึกนี้แผนรวมใจทำอะไรนะครับ เมื่อตัวเองโดน damage ดังตรงๆนะครับ จะฟื้นฟูโทสะของคุณพลฝ่ายตนเองทั้งหมดหนึ่งแต้มนะครับ นี่ trigger ได้สองครั้งนะ ไอ้ตรงเนี้ยทำให้มีจูล่งมีโทสะเล่าปี่มีโทสะแล้วก็จะฮิวได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับของดีนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยสักหน่อยหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเล่าปี่ก็จะมีเนี่ย หลังจากไล่โจมตีทั่วไปจะฟื้นฟูโทสะตนเองอีกหนึ่งแต้มอีกอย่างเงี้ย ไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยต่างๆเนี่ยมันทำให้เอ่อโทใช้โทสะใช้ skill ได้ทุก turn นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงตัวอยู่นะครับ นี่ครับดู chart level ของเราอยู่เลเวลหกอันดับที่หกสิบเก้านะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ห่างกันมากนะครับ แล้วตัวนี้ครับเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆผมจากที่ผมกดกลศึกมานะครับ พลังรบเราก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ เป็นอันดับสี่สิบแปดแล้วนะ อ่ะ มาเรามาลองตีดูดีกว่าว่า อ่ะ จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาครับ เป็น อุยซี วางไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แจกโทสะให้เพื่อนๆนะครับ แจกโทสะให้เพื่อนๆ เนี่ยครับ แจกโทสะให้เพื่อนอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มา นี่ เนี่ยครับ เราปีก็ฮิวมานะ แต่ว่าจูล่งเนี่ยครับ ยังถึงไม่พอนะ แต่ว่ามา ต้องดูว่าจะยังได้ไหมนะ โอ้โห มา เนี่ยครับ จูล่ง skill มาปึ้ง โอเค แฮตายแล้วเมื่อกี้นะครับ จูล่งตีโดนสะท้อนแต่ว่าแฮตายแล้วนะครับ แล้วก็มาอุยซีมา เนี่ยครับ ถ้าเป็นบวกยี่สิบห้าอีกอะอุยซีมันก็จะใส่ skill เพิ่มได้อีกนะครับ จะทำให้เป็นแบบวน loop เอ่อโทสะอมตะเลยนะครับ แต่มากไม่เป็นไรครับ อย่างนี้มา นี่ครับเอา อุยซีมาต่อนะครับทำให้ใช้โทสะได้รัวๆครับรัวๆไปเลยครับรัวๆมา ต่อเลยครับต่อเลยครับ โบะมา เนี่ยครับเรามีฮิวอยู่นะเพราะนั้นเล่าปีเนี่ยเห็นไหมเขาก็ตีเราไม่ตายนะแต่ว่านี่ครับเราพลังลบเยอะกว่านะก็จะประมาณนี้ครับยังสู้ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้แบบเอ่อทีมอย่างนี้ทีมที่คนไม่ได้เล่นนะครับเนี่ยใช้เพราะปกติคนใช้เสี่ยวเกี้ยวกันนะก็ยัง ยังพอเล่นได้เห็นไหมครับมาเนี่ยครับจูโล่งมาแล้วครับตีหนึ่งทีมานี่ครับ ต่อเลยครับ แต่ถ้ามีอีกหน่อยนะเนี่ยจะมีโอกาสที่โทสะจะแบบอมตะได้เลยนะแต่โอ้โหถงหยวนเขาตีแรงมากๆเฮ้ยเล่าปีเราตายป่ะโอ้โหเกือบตายเล่าปีเราเกือบตายโอ้โหนี่ครับอาจจะสู้ยากหน่อยนะเพราะเขาทีมสามนะครับทีมสามแล้วพลังลบขนาดนี้คือเขาของแน่นมากนะครับเขาของแน่นมากเอาเล่าปีฮิวหน่อยโอเคมา โอ้ โอ้โหตีเล่าปีตีแรงมากโอ้โหถงหยวนอาจจะสู้ไม่ไหวนะอย่างนี้ตานี้นะครับอือหือ ไม่มีแล้วเขาเสี่ยวเกี้ยวเขายังอยู่นะครับ มาจูลงต้องเอาสักหน่อยแล้วจูลงเอาหน่อย ตอนนี้เราไม่มีเล่าปีมาฮิวแล้วนะครับ อืมแล้วเขาถงหยวนเขาสวนกลับมาได้เนี่ยครับ เนี่ยครับมาเกือบสู้ได้อยู่นะแต่ว่าเล่าปีเรายังถึกไม่พอนะครับเดี๋ยวเล่าปีให้ถึกกว่านี้เนี่ยมันก็ยังได้นะครับเพราะว่าเล่าปีเรายังไม่ได้ใส่ของอะไรเท่าไหร่เลยครับ ยังไม่ได้ใส่ถุงที่ทำให้ถึกนะครับตอนนี้ถุงยังไม่พอนะครับต้องรอนะครับเพราะเราเล่นเอ่อ อุยซีให้มันถึกๆอยู่นะครับเออเดี๋ยวหามาใส่นะเดี๋ยวหามาใส่อ่ะก็เกือบอยู่นะเกือบอยู่ มานี่ครับ ซี ยู อ่ะมา อืบมานี่ครับต้องทำให้เราปีถึกๆด้วยนะ ถึงจะสู้ได้นะครับมา อุยซี โบ อือมา ต่อเลยครับต่อเลยครับ เนี่ยครับเวลาอุยซีโดนก็จะโดนเพิ่มโทสะให้เพื่อนๆนะครับ มาวิมาติดโล่ตรงนี้จูลงจะตีทะลุไหมนะต้องมาลุ้นหน่อยนะครับมาปึ้งทะลุไปแล้วครับโดนนะครับสมาอี้แต่สมาอี้ยังถึกมากๆนะแต่ตัวเราก็ยังถึกอยู่นะเลือดเยอะเนี่ยครับยิ่งโดนอุยซีอุยซีก็แจกโทสะให้เพื่อนนะ มีโทสะเยอะๆก็มาครับมา โบะอืบมาครับเนี่ยครับฮิวครับ มากำจัดโล่ไปเรื่อยนะครับเนี่ยครับตีจนเตียวครับตายไปแล้วนะครับเหลือซูมาอี้ มา เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นวนลูปถือว่าไอ้ กลศึกของเราที่ใช้นะครับทำให้เขามีเพื่อนๆเรามีโทสะใช้ skill อีกเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ ก็ยังสู้ได้นะครับแล้วก็ มีเพื่อนถามว่าเจอตัวอ่อนไหมก็มันก็เป็นอย่างนี้ครับก็เจอตัวอ่อนเราก็ต้องชนะครับถ้าเจอตัวเก่งเราก็ต้องแพ้นะครับแล้วก็บางทีเก่งแล้วก็ แก้ทางเราได้หรือเราจัดตัว ผิดจัดตัวไม่ตรงจัดตำแหน่งไม่ตรงอย่างเงี้ยก็สู้ไม่ได้ก็ไม่แปลกนะครับเพื่อนๆเออไม่แปลกนะแต่อย่างนี้เห็นไหม เนี่ย เล่น แบบนี้นี่เออเนี่ยครับยังฮิวอยู่นะครับถึกมากๆแล้วก็กำจัดเนี่ยครับนี่กำจัดไปแล้วครับกำจัดตัว damage ฝั่งข้างหลังไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เล่นได้นะคือเล่นแทนเสี่ยวเกี้ยวนะผมเล่นอุยซีแทนเสี่ยวเกี้ยวไปเลยอะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมา ต้องมาดูกันนะครับ นี่ครับไม่แย่เลยนะไม่แย่เลย สู้ได้นั่นแหละเออนะครับ คนพลังเยอะกว่านะ เนี่ยครับ ปล่อยให้จูลงตีไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับได้อยู่นะเห็นไหม ได้อยู่นะแล้วเขาเห็นไหมเขาเขาเขายศ สูงกว่าเราด้วยยศเป็นทองแล้วอ่ะ มาแต่ว่าไอ้ที่ผมตีให้ดูอ่ะผมตีแล้วแพ้ก็มีนะเพื่อนๆเห็นไหมผมก็ไม่ได้ว่าจะเอาแต่คนที่ผมตีแล้วผมชนะนะครับผมตีแล้วแพ้ก็ก็ตีให้ดูนะครับผม แล้วก็จะให้ดูว่าเออถ้าแพ้อย่างนี้แพ้ยังทำไมถึงแพ้นะอันนี้จะเป็นเชิงวิเคราะห์กันอย่างนี้จะได้ประโยชน์มากกว่านะครับเพื่อนๆเอออย่างนี้โอ้โหเจอถุงท้องมาจูล่งเราก็เกือบ โดนอยู่นะเกือบตายอยู่นะแต่ว่ามา เกือบตายแต่ว่ายังยังอยู่ได้มาครับมา ลุยต่ออึ้งโอ้โหอุ้ยอุ้ยเล่าปี่เราตายไปแล้วนะครับเพราะว่าหนานหัวนี่ตีแรงมากนะแต่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเอาของไปให้อุยซีนะครับเพราะนั้นอุยซีมันเลยยังอยู่นะครับอุยซียังอยู่แต่เล่าปี่ตายนะครับจริงๆถ้าเล่าปี่มันก็จะทำให้เอ่อตัวเราถึกนานขึ้นนะครับเออ อึ๊บโอ้โหตีแรงมากๆนะครับเออ เอ้ยยังไม่ตายอ่ะนี่เห็นไหม สู้ไม่ได้ก็ก็เอาให้ดูเหมือนกันนะแต่ว่า เราเห็นจุดอ่อนแล้วครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เราลองใส่อัดของให้อุยซีนะครับจริงๆถ้าเล่าปี่ถึกๆเนี่ยก็สามารถยื้ออยู่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า จูล่งเนี่ยเน้นยืนนานๆนะครับยื้อยืนนานๆไปเลยครับอามาเล่าปี่โอ้โหตีทีเดียวตายไปเลยจูล่งตีแรงมากนะครับแล้วพลังเขาพลังลบเขาเยอะกว่าเรานะครับเยอะกว่าเราค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะนั้นอาจจะยังสู้ไม่ได้แล้วมีม้าเฉียวด้วยแฮะโอ้ทำให้ถึกขึ้นมากนะครับนี่ครับม้าเฉียว ใช้ได้เลยครับใช้ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นอุยซีนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะยังสู้ไม่ได้อยู่นะสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับต้องรอนะครับ ผมก็มีมีดองอะไรไว้อยู่หลายอย่างเลยนะแต่โอ้ม้าเฉียวตายไปแล้วครับมายังยังแอบลุ้นอยู่แต่ว่าเนี่ยครับตีแรงมากๆแล้วก็โอ้โหเกือบตายนะครับ มาตีมา อู้ฮิวแล้วครับอืมจูล่งเอ้าจูล่งเขาตายอ้าวอย่างนี้ก็เสร็จสิครับเห็นไหมเพื่อนๆเอ้ยเนี่ยครับ เพื่อนๆผมเล่นใช้อุยซีอย่างเงี้ย สู้ได้ว่ะที่แรกนึกว่าจะสู้ไม่ได้เพราะเล่าปีเราตายแล้วนะ แต่เราเล่นของเอาของไปให้อุยซีนะเพราะนั้นนี่เห็นไหมอู้ใช้ได้ว่ะ มา ลุยเลยครับลุยเลยครับอย่างนี้จูล่ง ตี เล่าปีนั่นแหละครับหายไปแล้วนะครับแล้วก็นี่เออ ใช้ได้ว่ะ ไม่แย่นะแล้วเนี่ยครับพลังโอ้พลังพอๆกันไม่สูงมากนะแต่ว่านั่นแหละครับ ก็ ให้ดูประมาณนี้ ว่า มันมีวิธีการเล่นหลายแบบนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้เอ่อตัวแผนรวมใจนะแล้วก็เน้นของให้เล่าปีนะแต่อนาคตนะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้อุยซีเห็นไหมเราใส่ทั้งถุงต่างโต๊ะถุงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับ แล้วก็ อุ๊เนี่ยครับถุงต่างโต๊ะถุงท้อนะถ้าเกิดว่าเล่าปีใส่ถุงต่างโต๊ะมาด้วยใส่ถุงท้อมาด้วยอะไรเงี้ยเล่าปีก็จะถึกขึ้นนะก็จะโกงขึ้นมากนะแล้วก็ เนี่ยมีอะไรให้ทำอีกเยอะครับยังมีอะไรให้ทำอีกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไว้ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้เนี่ยน่าจะมีมาแค่นี้นะครับเพราะว่ามาอัปเดตกันนะมาอัปเดตตัวละครนะครับแล้วก็เราใส่ แผนร่วมใจมาให้แล้วก็ดูมีมิติทีมดูมีมิติมากขึ้นนะครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมาใส่ให้เล่าปีต่อนะเนี่ยครับใกล้แล้วสัตตาใกล้เริ่มยี่สิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยว ทีนี้อุยซีก็จะปล่อยโทสะมากขึ้นนะครับแล้วเล่าปีก็จะ ฮิวได้บ่อยขึ้นเออนั่นแหละครับมาก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับอามาจุดไฟผัดทุ่งหญ้าเมื่อกี้นะครับเราตีเล่าปีเราได้ไหมเอ้าไม่ขึ้นว่ะ บั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะเออเนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนๆดูตรงนี้ เนี่ยครับเอาชนะเล่าปี่ในการต่อสู้นะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ หรือว่ามันต้องปลดล็อกไอ้พวกนี้ก่อนวะปลดล็อกไอ้พวกนี้ก่อนหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมา ก็ให้ดูเพียงเท่านี้แหละ ความคืบหน้าตรงนี้เหรอเตียวก๊กผมตีเตียวก๊กตั้งเยอะแล้วกุยแกลิโป้อะไรเงี้ย ตีมันเยอะแล้วไม่หายสักทีอ่ะมาก็สำหรับวันนี้นะครับแมวหมื่น GAMER ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับโยโย่